ดีครับวันนี้เข้ามาสู่ในช่วงของ Luna Rush กันนะครับผมวันนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นหน้าใหม่ที่ศึกษามาแล้ว สักระยะแล้วอยากลงเล่นนะครับ แล้วก็เกิดคำถาม เอ่อแบบว่าเบื้องต้นนะครับคาใจหลายคำถามก็ เดี๋ยววันนี้ผมเห็นในคำถามหลายคำถามนะครับ ในตามกระทู้ต่างๆ ก็จะเอามาแนะนำเอามาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับการเริ่มเล่นต้น ของ Luna Rush นะครับผมอ่ะยังไงจะไปฟังฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ก่อนอื่นอ่า เรามาดูที่ตัว game ก่อนเลยนะครับ ตัว game หนึ่ง game Luna Rush เนี่ยจะใช้ ผู้เล่นเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวละครในการเล่นนะครับ โดยหนึ่งตัวละครเนี่ยใช้สิบห้าเหรียญ นะครับสิบห้าเหรียญ ต่อหนึ่งตัวนะครับเนี่ย อ่า อยู่ คือว่าเราจะสุ่มได้แบบ ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวดีตัวไม่ดีหรือ อ่าหรือตัวเกลือนะครับ หรือตัวสีนะครับเราก็มาสุ่ม การเล่นของเขาก็ เวลาเราเล่นนะครับ มันจะ เล่นได้มันจะมีพลังขีดบอกอยู่สามขีดนะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้ว นะ พลังอยู่สามขีด ถ้าเราเล่นไป หนึ่งขีดเนี่ย ถ้ามันลดไปเนี่ยต้องรอเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเล่นก่อนสักตัวหนึ่งนะ อ่า อันนี้ผมเอาลงแค่ตัวเดียว ที่จริงอ่ะมันจะลงได้ประมาณ ถึง สามตัวนะครับ ต่อหนึ่งครั้ง แต่ผมลองลงเล่นให้ดูสักตัวนะ อ่า อันนี้เป็นตัวสีนะครับ เป็นตัวแรนะครับ อ่า การเล่นก็จะประมาณนี้ turn-based หรือว่าผัดกันตีนะครับ อ้าว เนี่ย นะครับ ผัดกันตีก็จะประมาณนี้นะครับ อืม นะครับ ผัดกันตี ก็หนึ่งด่านถ้าเราผ่านได้เนี่ย มันก็จะได้กล่อง กล่องเป็นรางวัลมานะครับ ต่อบอสหนึ่งหนึ่งด่านนะ แล้วก็ รางวัลเนี่ย จะ มีค่าอยู่เฉลี่ยเอ่อค่าอยู่ตามนี้นะครับ โดยที่เขาเหมือนเขา fix ไว้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าบอสเลเวลหนึ่งผ่าน อ่า เดี๋ยวให้ดู บอสเลเวลหนึ่งผ่านนะครับ จะได้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม M รัดนะครับ อ่า ถ้าเลเวลสองก็ บวกขึ้นไปอีกเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ผมได้ด่านที่ สามทับสิบ แล้วก็ผมจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ อ่า ศูนย์จุดเก้า ต่อ ตอนนี้ผมได้ ศูนย์จุดเก้า แล้วนะครับ แล้วสิ่งที่คนถามว่า แล้วถ้าวันหนึ่งมันจะได้กี่เหรียญเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะผ่านด่านได้เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าสมมุติเราผ่านเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยบอสเลเวลหนึ่งนะครับบอสหนึ่งถึงเลเวลสิบเนี่ย มันจะขยับไปเป็นบอสสองนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราผ่านที่เอ่อถึงเลเวลสิบนะครับ เนี่ยเรารวมกันแล้วก็จะได้ ห้าจุดสาม M รัดนะครับ ต่อหนึ่งวัน แต่ถ้าเรามีตัวเก่งๆ ครบเลยผ่านไปได้บอสด่านสองก็จะบวกไปอีกหก หก M รัดก็คือเท่าไหร่เอ่อห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสาม M รัดนะครับ ต่อหนึ่งวัน อ่า นี่นะครับ แล้วการถอน อ่า คนสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเราได้อย่างเงี้ยเราถอนได้เลยไหม ไม่ได้นะครับ เราต้องรอให้มันครบถึง ห้าสิบ M รัดนะครับ ถ้าสมมุติเราผ่านด่านสองได้ทุกวันทุกวันเนี่ยมันประมาณ สิบเอ็ด ก็ ห้า วันเนี่ยเราจะถอนได้นะครับ ถอนได้ที่ ห้าสิบ M รัดนี่คือขั้นต่ำ แล้วก็จะต้องมีอยู่ในกระเป๋า MetaMask เรา หนึ่ง เหรียญนะครับ แล้วก็จะโดนหัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า แล้วตัวที่ผมได้ คือเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวผมก่อน ตอนนี้ของผมเนี่ยมีอยู่ สี่ ตัวนี้นะครับ ในในหนึ่งวันเนี่ย ผมจะผ่านได้ถึงประมาณแค่เอ่อเลเวลแปดนี่นะครับสำหรับตัวผมใน สี่ ตัวนี่นะครับ จะผ่านได้ถึงแค่เลเวลแปดก็ได้ประมาณเอ่อได้ประมาณสัก สามนะครับ น่าจะประมาณ สาม สามจุดห้า นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ในหนึ่งวันนะครับ แล้วคนก็จะถามกันมาว่าแล้วคืนทุนประมาณกี่วัน ผมมองว่าถ้าคืนทุนเลย อาร์ โอ ไอ เลยน่าจะประมาณ สิบห้า สิบห้า วันนะ ของผมเนี่ยประมาณ สิบห้า วัน สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าคนได้ตัวไม่ดีเลยก็ สิบห้า ถึง สามสิบ วันคืนทุนนะครับ อ่า ก็จะอยู่เรทจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ใครอยากจะก๊อปตัวนี้ไปดูก็ได้นะครับ เพื่อที่เอาไปพิจารณาว่าตัวเองเออถึงด่านไหนแล้ววันหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่ ของผมก็จะอยู่ประมาณที่เลเวลแปดนะครับ ในตัว สี่ ตัวนี้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเรา อ่า มาดูกราฟของเอ่อตัว Luna Rush กันต่อเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ราคามันตกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดู นี่นะครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วคนถามว่ามันยังน่าเข้าไหม อ่า ผมต้อง ตอบอย่างนี้นะ น่าเข้าหรือไม่น่าเข้าต้องพิจารณากันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้แนะนำในให้มาลงทุนนะครับ คือต้องพิจารณาเอาเอง เงินท่านเอง ท่านต้องดูตัวเองนะครับ ก็คือตอนนี้กราฟมันอยู่ขา เอ่อ ไม่เชิงขาลงนะ เพราะกราฟเนี่ยมันมีขึ้นมีลง เนี่ยลองสังเกตเนี่ย ลองสังเกตจากตรงเนี้ย กราฟมันมีขึ้นมีลงนะครับ เนี่ย กราฟมีขึ้นมีลง อ่า นี้ลงมันก็ขึ้น แล้วมันก็ลงมา คือตอนนี้ มันยังเป็นช่วง ยังช่วงขาขึ้นอยู่ ยังไม่ลงมากนะครับ อ่า มันอาจจะสามารถตีขึ้นไปก็ได้นะ บนนี้ อาจจะไล่ตีขึ้นไปได้ แล้ววันนี้น่าเข้าไหม ผมบอกว่า มันก็ยังน่าลงทุนอยู่นะครับ แต่ถ้าเกินเดือนนี้ไปอ่ะ ผมมองว่าไม่น่าลงทุนแล้ว เพราะว่าคนเขาจะเริ่มเอามาเทขาย ตรงเนี้ยที่มันราคาตก ผมมองว่าคนที่เขาซื้อตั้งแต่ตรงเนี้ย อ่า ประมาณช่วง สิบ สิบห้า วันเนี่ย ก่อนหน้านั้นที่เขาลงเล่นกันน่ะ อ่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เขาเริ่มเอามาเทขายแล้ว เพราะว่ามันได้ครบกำหนดรอบที่เขาจะถอนแล้ว ราคามันเลยร่วงเป็นธรรมดา อ่า แต่ แต่หลังจากเนี้ยที่ถ้าเกิดจะเข้านะครับ มันก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะ หลังจากนี้ที่เข้าอ่ะ ถ้าราคามันขึ้นเนี่ย คุณกำไรตั้งแต่วันนี้ แต่ถ้ามันลงอีกอ่ะ คุณก็อาจจะ เอ่อ เสีย เสียทุนของคุณไปนะครับ แต่ถ้าลงแล้วมันขึ้นอ่ะ นั่นก็คือกำไร ถ้ามันยังลงต่ออีกก็คือเสีย เสียทุน ก็ต้องเลือกดูดีๆครับ จะเข้าช่วง ช่วงนี้หรือว่าจะเว้นออกไปอีกประมาณสัก สามถึงห้า วัน แต่ถ้าเกินเดือนนี้ผมมองว่าไม่น่าเข้าแล้ว เพราะว่า คนเขาจะเริ่มทยอยที่จะเอาเงินมาถอนแล้วนะครับผม ก็ต้องลองดูนะครับ อ่า ก็ สำหรับเกม Luna Rush นี่ก็ อืม น่าจะเป็นตอนนี้เป็น เกมที่กำลัง top ฮอตฮิตอยู่นะครับ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่า วันหนึ่งได้กี่เหรียญ มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ ตัวคุณที่คุณเปิดได้นะครับ วันหนึ่งได้กี่เหรียญ อยู่ที่ตัว แล้วก็ คืนทุนเท่าไหร่ เอ้ย คืนทุน อาร์ โอ ไอ กี่วัน ถ้าคุณขยันเล่นอ่ะ วันหนึ่งมัน มันเล่นได้ประมาณ สี่ สี่หรือห้ารอบ มันชาร์จพลังที่ สี่ชั่วโมงครึ่ง ก็ประมาณ สี่ เอ่อ สี่ ประมาณห้ารอบนะครับ น่าจะได้ประมาณห้ารอบ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ ได้ห้ารอบ ถ้าวันหนึ่งคุณกดเต็มแม็กห้ารอบ คุณก็อาจจะ เอ่อ ROI เร็วหน่อย แต่ว่าคุณจะไหวหรือเปล่า อดหลับอดนอนละ อ่า คุณอาจจะเสียไปหนึ่งรอบได้ตอนช่วงที่คุณนอนประมาณ อ่า สมมุติเที่ยงคืนอย่างเงี้ย คุณก็เริ่มจะไม่ไหวกันกด เพราะว่าด่านเนี่ยเขาเริ่ม remap ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ อ่า ROI ของคุณก็อาจจะยืดไปนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ทดลองเล่นดู สี่ ตัวก็น่าจะ ROI อยู่ หรือ ROI ที่ เอ่อ คืนทุนนะครับ อ่า คืนทุนอยู่ประมาณสัก เต็มที่ไม่เกิน สิบห้า วัน ถ้าผมยังเล่นอยู่ที่เลเวลแปดได้ทุกวันนะ ประมาณ สาม เหรียญกว่าเนี่ยทุกวัน ไม่ ไม่น่าจะเกิน สิบห้า วัน อ่า แต่ถ้าผม drop ลงมาเนี่ย เหลือเลเวลเจ็ดของบอสที่หนึ่งเนี่ย ก็อาจจะยืดออกไปหน่อยสักวันสองวันประมาณนั้นนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองศึกษาดูนะครับ เงินของคุณ คุณลองพิจารณาดู ถ้าคุณซื้อตอนนี้แล้วมันขึ้นเนี่ย คุณกำไรตั้งแต่ซื้อ แต่ถ้ามันยังลง ต่อ คุณขาดทุนตั้งแต่วันซื้อนะครับ ลองดู แต่ผมมองว่า เอ่อ มันอาจจะขึ้นไปนะครับ เดือนนี้มันยังเป็น แนวโน้มที่คน มันเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ แนวโน้มที่คนจะกำลังมาเล่น เพราะว่าช่วงเนี้ย คนที่ได้ไปตรงเนี้ยเขาอาจจะมาโปรโมทให้ด้วย เพราะว่า เอ่อ เขาได้ ได้ไปแล้วเขาก็อาจจะชักชวนคนอื่นเพื่อมาลงทุนด้วยนะ มันก็อาจจะมีการขึ้นไปช่วงเนี้ย กราฟมันมีลงอยู่เพราะว่าคนช่วงแรกๆก็เท เอามาเทขาย แต่ว่า มันก็เป็นรอบของมันนะครับ พอพ้นรอบที่เขามาเทขายแล้ว มันก็ต้องมีช่วงขึ้น เพราะว่าเขาก็ต้องเล่นต่อไป เล่นต่อเนื่องเพื่อให้ เพื่อเก็บเหรียญกราฟตรงนี้มันอาจจะ ขึ้นไปแล้วผู้เล่นใหม่มานะครับ อ่า หรือ เขาอาจจะเพิ่มจอก็ได้ เพื่อถ้าใครโลภก็อาจจะเพิ่มจอเงินมันก็ยังไม่เอาออกมากราฟก็อาจจะขึ้น หรือไม่งั้นก็ เกมเนี่ยมันอยู่ที่แรงฝัดล้วนๆนะครับ ถ้าโดนโดนฝัดว่าเฮ้ยลงแล้วมันขาลงแล้ว ไม่เออไม่น่าเข้าแล้ว มันก็อาจจะลงต่อ เกมทุกเกมนะครับ เกมทุกเกมอยู่ที่แรงฝัด แต่ถ้ามีคนเชียร์มีคนเชื่อมั่นขึ้นแน่นอน ยังไงวันนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับ มีเท่านี้แหละ อ่าสำหรับคนที่อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ พิมพ์เข้ามาถามได้เลยนะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ ถ้าอันไหน ที่ข้อมูลไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็คงลาไปก่อนเท่านี้ครับ สวัสดีครับ